ผู้ใดจะบัญญัติซึ่งความสุขและความทุกข์หรือเฉยๆโดยเว้นจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นี่คนแต่ก่อนเขาโต้กันความจริงอย่างนี้ เขาเอาความจริงมาพูด ธรรมะ พูดเพื่อให้เข้าใจเป็นหลัก ไม่ได้พูดให้ศรัทธาเป็นหลัก พูดให้เข้าใจให้คุณนะเข้าใจ อัตตาของคุณนะประกอบด้วยอะไรเกิดมายังไง มันเกิดแล้วเนี่ยอะไรเกิดต่อและอะไรเกิดต่ออะไรเกิดต่อ การเกิดขึ้นไปตามลำดับอย่างเงี้ยพระองค์เรียกธรรมะแบบนี้ว่าปฏิจจสมุปปนธรรม เหตุเกิดแห่งธรรม ธรรมนี้เกิดจากเหตุนี้ธรรมนี้เกิดจากเหตุโน้นธรรมโน้นเกิดจากเหตุโน้น ไล่เรียงกันมาอย่างเนี้ย สายเกิดคือปฏิจจสมุปบาทสายเกิด ไล่มาจนถึงการเกิดขึ้นของการเกิด ก็คือการเกิดขึ้นแห่งชาติเห็นนะ เวลาคำว่าเกิดเกิดมันซ้อนกันเนี่ยพระองค์จึงต้องมีคำว่าเกิดหลายคำสมุทัยก็เกิดชาติก็เกิด นะอ่าคำว่าเกิดก็เกิดนะ ชาตกะ นั้น การบังเกิดขึ้นของการเกิดมีได้ยังไง ต้องมีที่เกิด ที่เกิดมันมีได้ยังไง เพราะมีความยึด ยึดมีได้ยังไงก็เพราะมีตัณหาคือความอยาก อยากมีได้ยังไงก็เพราะมีเวทนา เวทนามีได้ยังไงก็เพราะมี ผัสสะ ผัสสะมีได้ยังไงก็เพราะคุณมีอายตนะ อายตนะมีได้ยังไงก็เพราะคุณน่ะนะ ไปยึดถือนามรูปมันมีนามรูปนั่นเอง เพราะมีนามรูปถ้าไม่มีธาตุ นามรูป อายตนะมีขึ้นได้ไหมไม่ได้ และตัวนามรูปมีได้อย่างไรมีเพราะมีวิญญาณไปรู้แจ้ง และวิญญาณมีได้ยังไง ก็เพราะมีสังขารทั้งหลายมันปรุง และสังขารทั้งหลายมีได้ยังไงก็เพราะไม่รู้ระบบนี้จึงเกิดขึ้น สัตตานังผู้ยึดติด เข้ามาทั้งระบบ โลกธาตุ